บดเอง ชงเอง หอมอร่อย เข้มข้น มีเซตนี้ติดไว้ที่บ้านประหยัดเงินค่าซื้อกาแฟดื่มต่อวันไปได้เยอะเลย อุปกรณ์ชงกาแฟสดชุดนี้พกพาง่าย พกไปปิกนิก แคมปิ้ง หรือจะเอาไว้ชงกาแฟขายแนว slow bar ก็ทำได้ วิธีการใช้งานและขั้นตอนการใช้งานก็ง่ายๆเลย ใส่เมล็ดกาแฟลงไป สาม ช้อน ช้อนตวงที่ใช้เป็นช้อนตวงขนาด สิบ กรัมนะคะ ปิดฝาเครื่องบดเมล็ดกาแฟ ปิดให้ลงล็อกนะคะ จากนั้นก็กดปุ่มเริ่มทำงานได้เลย กดลงไปแบบนี้นะคะ ถ้าปล่อยนิ้วออกเครื่องจะหยุดการทำงาน แนะนำให้กดค้างไว้แบบนี้นะคะ สามารถมองดูเมล็ดกาแฟผ่านฝาเครื่องบดกาแฟได้เลยค่ะ กดบดเมล็ดกาแฟไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะพอใจความละเอียดของเมล็ดกาแฟค่ะ ยิ่งถ้ากดแช่นานความละเอียดของเมล็ดกาแฟก็จะละเอียดมากๆค่ะ ถ้าต้องการบดเมล็ดกาแฟแบบหยาบก็ไม่ต้องปั่นนานค่ะ แต่ถ้าต้องการแบบบดละเอียดก็ให้ปั่นนานกว่านิดนึงค่ะ แก้มยุ้ยจะบดแบบละเอียดนะคะ ความละเอียดของเมล็ดกาแฟที่แก้มยุ้ยจะใช้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ จริงๆแล้วไม่ต้องบดเมล็ดกาแฟละเอียดมากขนาดนี้ก็ได้นะคะ แต่แก้มยุ้ยต้องการกาแฟที่มีรสชาติเข้มข้นและมีครีมมาสวย แก้มยุ้ยก็จะบดละเอียดประมาณนี้ค่ะ เติมน้ำร้อนหรือน้ำอุณหภูมิห้องปกตินะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำที่เติมลงไปควรอยู่ใต้ระดับวาล์วของหม้อต้มนะคะ ไม่ควรเกินระดับวาล์วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่ถ้วยกรองกาแฟลงไปค่ะ ใส่เมล็ดกาแฟบดลงไปในถ้วยกรองได้เลยค่ะ ตักใส่ลงไปให้เต็มเลยนะคะ ถ้าใส่ลงไปจนล้นแบบนี้นะคะ ให้ใช้วิธีเคาะแบบนี้ค่ะ เพื่อกระจายเมล็ดกาแฟนะคะ แก้มยุ้ยจะเติมเมล็ดกาแฟเพิ่มลงไปอีกนิดหน่อยค่ะ ใช้ด้ามช้อนตวงที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ กดลงไปแทน tamper ได้เลยค่ะ ค่อยๆกด tap ลงไปแบบนี้นะคะ อย่ากดดันลงไปจนแน่นนะคะ ลองสังเกตดูนะคะว่าจะยังมีพื้นที่ว่างเหลืออยู่นิดหน่อยค่ะ ถ้าใครที่ไม่ชอบดื่มกาแฟรสชาติเข้มข้น ก็ใส่ประมาณนี้ได้เลยค่ะ แต่แก้มยุ้ยต้องการดื่มกาแฟที่มีรสชาติเข้มข้นมากๆ ก็จะเติมกาแฟลงไปเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะ แก้มยุ้ยก็จะใช้ด้ามแทมของช้อนตวงกาแฟนะคะ กดลงไปเหมือนเดิมเลยค่ะ แทมลงไปเบาๆนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้หน้ากาแฟเรียบๆเนียนๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้ามีเศษเมล็ดกาแฟเกาะอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ให้ปัดๆลงมาแบบนี้นะ จากนั้นให้นำกระดาษกรองไปจุ่มน้ำนะคะ ให้เปียกและนำไปแปะไว้ตรงแผ่นกรองตรงนี้ค่ะ นำโมก้าพอตทั้งสองส่วนมาประกบกันและหมุนปิดให้แน่นค่ะ จากนั้นแก้มยุ้ยจะนำโมก้าพอตขึ้นไปวางไว้บนเตาไฟฟ้าแบบนี้นะคะ แก้มยุ้ยจะใช้เตาไฟฟ้าในการต้มกาแฟสดนะคะ เตาไฟฟ้ารุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าใช้งานดีมากสะดวกสบายมาก สามารถปรับอุณหภูมิความร้อนได้ ห้า ระดับเลยนะคะ กำลังไฟจะอยู่ที่ ห้าร้อย วัตต์ค่ะ เปิดเตามาที่เลข ห้า นะคะ ใช้ความร้อนระดับสูงสุดค่ะ เปิดฝาโมก้าพอตขึ้นมาเพื่อเช็คการไหลของกาแฟ ใช้เวลารอกาแฟไหลขึ้นมาประมาณ สามถึงสี่ นาทีค่ะ ว้าว กาแฟเริ่มไหลออกมาแล้วนะคะ บอกเลยว่าครีมมาสวยมากๆเลย เมื่อกาแฟไหลขึ้นมาถึงระดับก้นหม้อ ให้ลดระดับไฟลงมาที่เลข สาม นะคะ และเมื่อกาแฟไหลขึ้นมาถึงระดับปากเท ให้ปิดเตาไฟฟ้าทันทีเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ค่อยๆยกโมก้าพอตขึ้นมาจากเตาไฟฟ้าค่ะ เพื่อรักษาอุณหภูมินะคะ ลดการกระเด็นของกาแฟด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ไม่มีงบซื้อเครื่องชงกาแฟแพงๆนะคะ โมก้าพอตเป็นทางเลือกที่ดีเลยค่ะ สำหรับคนที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟเป็นประจำนะคะ บอกเลยว่าสกัดกาแฟได้ดีมากๆเลย สังเกตดูจากครีมมานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สามารถชงเมนูกาแฟได้หลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาปูชิโน่ เอสเพรสโซ่ ลาเต้ หรืออเมริกาโน่นะคะ กลิ่นนี่หอมเตะจมูกมากๆเลย ใครที่เป็นคอกาแฟแนะนำเลยค่ะ โมก้าพอตรุ่นนี้นะคะ สามารถใช้งานกับเตาแก๊ส เตาไฟฟ้าได้หมดเลยนะคะ อื้อหือ เข้มข้นมากๆ ครีมมาสวยสุดๆ เมนูเครื่องดื่มแก้วนี้นะคะ แก้มยุ้ยจะทำเป็นเมนูคาปูชิโน่ค่ะ แก้มยุ้ยจะใช้กาแฟ แปดสิบ มิลลิลิตร นะคะ นมข้นหวาน ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นมข้นจืด สี่สิบ มิลลิลิตร และนมสด สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้เมนูคาปูชิโน่น่ากินน่ากินแบบนี้เลยค่ะ เทน้ำแข็งใส่แก้วให้เต็ม จากนั้นก็เทกาแฟที่ผสมเสร็จแล้วลงไปในแก้วได้เลยค่ะ ว้าว ดูดีน่ากินมากๆเลย สีสันสวยงามมากๆ เดี๋ยวเรามาทำฟองนมท็อปปิ้งบนคาปูชิโน่กันค่ะ เทนมสดรสจืดลงไปแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะนะ เพราะต้องการท็อปปิ้งเครื่องดื่มเพียงแค่แก้วเดียวค่ะ กดปั๊มขึ้นลงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะรู้สึกว่านมข้างในมีการต้านมือหรือมีความหนืดค่ะ เพียงเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เทฟองนมท็อปปิ้งด้านบนเครื่องดื่มได้เลยค่ะ ฟองนมที่ได้นะคะ มีความเนียนนุ่มละมุนสุดๆไปเลย โรยผงโกโก้ด้านบนฟองนมนิดหน่อยค่ะ เรียบร้อย เมนูคาปูชิโน่พร้อมเสิร์ฟค่ะ สำหรับใครที่ชอบดื่มกาแฟนะคะ แนะนำอุปกรณ์เซตนี้เลย